ສະບາຍດີ ເນາະ
เก้าโตบาทเดียว
ມື້ນີ້ກໍມາຕຶກປາເນາະ ບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍເນາະ ຕຶກຕຶກແຮບໍ່ເປັນມັນກໍຢ່າເຮັດ
โอ้ยระดับปรมาจารย์ ตัวจริงสุดๆเลย
ບັດນີ້ ໄປຕັດ
ประเทศลาวเลยเนาะตึกแฮนี่กันเนาะ
ເອົາໄປຕັດ ຕໍ່ ໂອ້ຫົວໜ້າກ້ວຍກູ ອ້າວ
อะไรได้เลย
ເອີ
ออกหามึงเอ้ย
ໂອ້ໂຫ ເຊົາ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 
ถ่ายคลิปบ่แม่นดอกกันน่ะ
ເອົາກໍຖ່າຍຄລິບໄປເລີຍ
ไอ้สายไอ้สาย ปีนมาพี่ดู
ถ่ายถ่ายคือเพราะว่า
โอ้โหนะครับจังหวะนี้ถ่าย
ท่าน
ถ่ายถอดโซดโลเพชรนะ
ท่าน ถ่ายคลิปซื้อแค่บ่แตกนี่นะ
เออ
ເອົາ ຕຶກແຮບໍ່ແຕກກໍຊິເອົາໄປຕັດແບບວ່າ ໄປຕັດຫົວໆໃນໜ້ອຍໜຶ່ງ ດຽວຜູ້ຜູ້ຊື້ບອນຢູ່ຜູ້ເຖິງບໍ່
ไป
ຜູ້ຢູ່
ฟังกู
ເອີກະຟັງໝົດ ແລ້ວ
โอ้ไม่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 
เดี๋ยวกูไปเอง
มันกดละพังไหมกดละพัง
ທັນ ຢູ່ບໍ່ລະ
บอลไม่รู้บาทหนึ่ง
บอลมาดูบอลมาดู
จับ
ແກເສືອກໍຢ່າແບນກັນໄດ້ຊຸມເຈົ້າເອີຍ
แบนเกมเขาบ่ได้ได้
ดึกไหม
ໂອ້ແຕກຊ່ຳນີ້ກໍຖືວ່າດີແລ້ວ <laughs>
อะไร
ພະນັກງານແກແຍງ
ได้
เอาเลยเลยมาดูมันมาไม่มาไม่
กูประกล้างุ่มปลาดุก
ໂອ້ໂຫ ອຸ ກເດ
อย่ามันขาด
ກໍວ່າເອົາໄປແລ້ວສິບໂຕ ເພິ່ນວ່າຍັງບໍ່ພໍ ມື້ນີ້ກໍວັນທີໜຶ່ງເດືອນສິບສອງ ເອີຍ ວັນທີໜຶ່ງເດືອນໜຶ່ງ ປີສອງພັນສິບສອງ ກິນຕ້ອນຮັບປີໃໝ່ແລ້ວນີ້ ແກເສືອກໍຈະແບນກັນໄດ້ສຸເຈົ້າເອີຍ ມຶງຢຸດກ່ອນຊົ່ວຄາວໄປຊອຍເຂົາກ່ອນ
อ้าว เนอะมันอยากงุ้มมันไป
ເອົາໄປເລີຍນະ
โอ้นะครับจังหวะนี้นะครับ
อย่าหุ้มมันไปหา
ไม่นะครับมันไม่มันไม่มันไม่ต่ำนะครับ
บ่ตำบ่มี เบิดแล้วเบิดแล้วเบิดคักแล้ว
ฮู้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  มันคล้องหลุดไป ทางแกแฮ
มึงดึงขึ้นท้อนมันบ่มีดอกเบิดคักแล้ว
ปลดเด้อปลดเด้อบ่ได้ปลดได้กูตึกให้ซื้อเด้อ
โอ้โหนะครับท่านถูกเราบอกว่าให้ปลดให้ผมปลดคนเดียวนะครับ
อ่าทางไหนเฮ็ด
ไปไปไป
คันวานบ่แตกนี่อายเขาได้ซุชวาดเลย
หยุด
มาซ้อนมาซ้อนมาซ้อน
ทางงุ้มทางงุ้ม
เออ มึงหายเบิดโหลดกูจะนั่ง
แทม ซอน
งมงมงม ดึกโหลด น่า
ซอนแซม
งมงมท่านงมกูสิตึกให้นี่ นั่นนั่นนั่นปลาบอลท่านนั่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 นท่านนั่น
เออน่า
ออกมันอยู่นอกที่บอกมึงหนึ่งเลย
มาเตียงมานะ
นั่นนั่นท่านไปพูดเลยนะ เอา
เกียมเห็ดกินมื้อแลง
ไปเอาจานออกมาเลยจานยางอยู่ในเอื้อจานยางมุนใหญ่
เบิดเลย เอาไว้กินลายมือลายเวทแน่
โอ้ย
ไผ
ได้คลิปหนึ่งนะนี่ลง YouTube
เออหมอหมอสิอัดคลิปหลังพักหลังนี่ว่า
คันจะอัดคลิปกะให้อันบอกกันก่อนเด้อ
<laughs> หน้าสุดว่าติ